หากได้ชิงแชมป์กับตะวันฉาย ก็พร้อมขยับไปรุ่นเฟเธอร์เวท สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสารอัปเดตจาก ONE Championship อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นแบนตัมเวทและก็วัยรุ่นเฟเธอร์เวทครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความน่าสนใจเลยทีเดียวครับสำหรับเรื่องของการปีนเวทของแต่ละตัวละครครับ ซึ่งในการปีนเวทขึ้นไปชิงแชมป์ครับอย่างที่เราเห็นอย่างทางด้านซุปเปอร์เล็กครับที่สุดของที่สุดณตอนนี้ ซึ่งทั่วโลกครับน่าจะยอมรับสำหรับเขาครับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าจนได้รับโอกาสครับข้ามน้ำข้ามทะเลไปชิงเข็มขัดกับทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ในการปีนเวทขึ้นไปครับ และนี่ครับวันนี้เองก็ถือว่ามาประเด็นเดียวกันเลยครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ นั่นก็คือนิโคคาริโลนั่นเองครับ ซึ่งณตอนนี้เขาอยู่ในรุ่นแบนตัมเวทและก็เป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทครับ ซึ่งทางด้านเจ้าตัวครับก็คาใจไม่น้อยนะในเรื่องของประเด็นการที่จะได้ขึ้นชิงแชมป์ครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิลิเป้โลโบครับที่ขึ้นชิงแชมป์กับทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้หรือแม้แต่ซูเปอร์เล็กครับในการขยับเวทขึ้นไปในรุ่นแบนตัมเวทครั้งแรก และก็ได้ชิงแชมป์กับทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เลยครับ แต่ซึ่งเจ้าตัวเองครับก็มีบ่นนิดบ่นน้อยครับ แต่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ถือว่าจะมีไฟท์ในวันเสาร์นี้ครับกับทางด้านเสมาเพชรครับ แต่ทางด้านเจ้าตัวเองครับก็ยังเปิดใจอีกหนึ่งประเด็นนะครับในเรื่องประเด็นของการขยับเวทขึ้นไปในรุ่นเฟเธอร์เวทครับเพราะว่าเจ้าตัวนั้นมีตัวที่ใหญ่มากๆ และก็เจ้าตัวบอกว่าแฟนมวยครับเรียกร้องในการขยับเวทขึ้นไปในรุ่นเฟเธอร์เวทรุ่นของตะวันฉายเป็นแชมป์อยู่ณตอนนี้ครับ ซึ่งทางด้านเจ้าตัวนั้นครับก็ได้เปิดใจกับสื่อต่างชาติครับในเรื่องของประเด็นการปีนเวทขึ้นไปรุ่นเฟเธอร์เวทขยับไปอีกหนึ่งรุ่น ซึ่งทางด้านเจ้าตัวครับก็ถือว่าเปิดใจเปิดกว้าง 100%ครับที่จะขยับรุ่นขึ้นไปรุ่นเฟเธอร์เวทครับในศึก ONE Championship แต่ว่าก็ต้องมีข้อแม้นะครับ นั่นก็คือหากได้รับโอกาสขึ้นไปชิงตำแหน่งกับทางด้านตะวันฉายเหมือนกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าขึ้นไปชิงตำแหน่งกับทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับ เอาละครับ หลังจากที่เราทราบ topic ทราบหัวข้อเรื่องราวที่ไปที่มาครับ เดี๋ยวเราไปฟังบทความบทสัมภาษณ์จากนิโคคาริโลครับ ว่านิโคคาริโลนั้นให้บทสัมภาษณ์ว่าอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ ถ้าหากว่าพวกเขาเสนอให้ผมชิงตำแหน่งกับตะวันฉาย ผมจะเซ็นสัญญาทันที 100%ครับ ผมทำงานหนักเพื่อมาอยู่ในอันดับหนึ่งในรุ่นแบนตัมเวท แต่ความขยันของผมก็คือการฝึกฝนเพื่อสิ่งนั้นเช่นกัน ดังนั้นถ้าพวกเขาต้องการให้ผมสู้กับตะวันฉาย และถ้ามีเข็มขัดเป็นเดิมพัน ผมจะทำ 100%อย่างแน่นอนในการขยับเวทขึ้นไปครับ ตัวผมเองอยู่ในช่วงที่มั่นใจเพื่อท้าทายกับตัวเอง หลังจากผลงานล่าสุดของตะวันฉาย มีบางอย่างที่ผมเห็นว่าผมสามารถจัดการได้ แต่เป้าหมายคือการเป็นแชมป์รุ่นแบนตัมเวท เมื่อผมป้องกันตำแหน่งนั้นได้หลายครั้ง ผมจะย้ายขึ้นไปรุ่นเฟเธอร์เวท และจะเอาเข็มขัดนั้น มันอาจจะเกิดขึ้นในทางกลับกันก็ได้นะ ใครจะรู้ ตัวผมเองคิดว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้หนีไปแล้วครับ ผมพูดเรื่องนี้หลายครั้งแล้ว ไม่จำเป็นต้องพูดซ้ำ มีการพูดถึงมากมาย ก่อนที่เขาจะสู้กับฟิลิเป้โลโบ และหลังจากการสู้ ชื่อของผมก็ไม่ถูกพูดถึงอีกครั้ง ซึ่งนี่อยากให้ทุกคนตัดสินใจเอาเองครับ ตัวผมเองต้องการที่ยังคงทำงานหนักต่อไป แต่ผมอยู่ในที่ที่ยากลำบากณตอนนี้ ผมไม่สามารถป้องกันอันดับหนึ่งของผมได้ มันไม่ยุติธรรม เมื่อคุณเป็นอันดับหนึ่ง คุณต้องสู้เพื่อชิงตำแหน่ง ผมรู้ว่าเขาไม่อยากป้องกันตำแหน่งกับผม ดังนั้นผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเขาไม่สู้ ผมอาจจะย้ายขึ้นไปในรุ่นเฟเธอร์เวท หรือไปกติกาคิกบ็อกซิ่ง และเอาชนะคนในนั้นให้ได้ครับ ซึ่งตัวผมเองครับไม่ได้มีปัญหาในการคุมน้ำหนัก ผมไม่เคยล้มเหลว หรือพลาดในเรื่องของการคุมค่าระดับน้ำเลยตั้งแต่เซ็นสัญญา ผมคิดว่ามันอันตรายสำหรับตัวผมที่จะต้องป้องกันอันดับหนึ่งของตัวเองต่อไป อย่างน้อยผมสามารถรับโอกาสในรุ่นเฟเธอร์เวทได้ เมื่อคุณเป็นแชมป์เงินของคุณก็จะเพิ่มขึ้น ทำไมผมถึงยังจะคงรู้สึกกับอันดับต้นๆ โดยผมไม่ได้รับค่าแรงในตำแหน่งแชมป์ และนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของทางด้านนิโคคาริโลครับ ในประเด็นที่ว่าเจ้าตัวนั้นมีความประสงค์ในการปีนขึ้นไปในรุ่นเฟเธอร์เวทหรือไม่ครับ ก็ถือว่าชัดเจนแล้วนะครับสำหรับในบทสัมภาษณ์ของเจ้าตัวครับ โอ้โหว่าทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นั้นพยายามหนีเจ้าตัวตลอดครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟต์ตอนที่เจอกับฟิลิเป้โลโบหรือแม้กระทั่งไฟต์ที่จะมีการเกิดการป้องกันแชมป์เกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งทางด้านเจ้าตัวนั้นก็เปิดใจนะครับว่าคงไม่มีอะไรต้องพูดอีกต่อไปครับ ซึ่งให้แฟนมวยหลายฝ่ายตัดสินใจเอาเองเลยดีกว่า ซึ่งเจ้าตัวไม่ขอพูดอะไรไปมากกว่านี้ ในเรื่องของประเด็นการขึ้นชิงตำแหน่งกับทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นบทสัมภาษณ์ที่ดีนะครับ บอกว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้หนีไปแล้วครับ แหมก็ถือว่าคู่นี้แซวกันแรงจริงๆครับสำหรับทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้กับนิโคคาริโลครับ ซึ่งเจ้าตัวก็บอกชัดเจนนะครับว่าหลังจากที่ดูตะวันฉายในการป้องกันแชมป์ครั้งล่าสุดของตะวันฉายนั้น เจ้าตัวก็บอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าขึ้นไปจริงๆเนี่ยประมาณว่าน่าจะมีโอกาสจัดการตะวันฉายได้อย่างแน่นอนครับ และประเด็นสำคัญครับที่ทำให้เจ้าตัวพูดถึงในเรื่องนี้ครับ เจ้าตัวก็ยังบอกอีกนะครับว่าหลักๆเลยถ้าเกิดว่าทางด้าน ONE Championship น่ะถ้าเกิดว่าเสนอให้นิโคคาริโลครับในการขึ้นชิงตำแหน่งกับทางด้านตะวันฉายเลย เหมือนกรณีกับทางด้านซุปเปอร์เล็กกับโจนาธานเนกตี้เนี่ยซึ่งแน่นอนครับเรื่องน้ำหนักนิโคคาริโลฟันธงแล้วว่าไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนครับและก็ยังมองว่าเจ้าตัวนั้นอาจชนะตะวันฉายและก็มีวิธีจัดการครับแต่ก็ต้องเน้นย้ำในเรื่องประเด็นนี้นะครับว่าขึ้นไปต้องได้ชิงเลยนะไม่ใช่ว่าขึ้นไปต้องไต่ ranking ครับซึ่งมันก็ต้องอยู่ที่ว่าแฟนมวยนั้นนิยมชมชอบไหมสำหรับคู่นี้ครับแต่ซึ่งตัวแอดมินเองครับเชื่อนะครับว่าทางด้านนิโคเปิดประเด็นมาแบบนี้ ซึ่งเป็นประเด็นที่ร้อนแรงพอสมควรนะแอดมินมองว่าแฟนมวยชาวต่างชาติเนี่ยน่าจะเชียร์พอสมควรครับสำหรับเจ้าตัวในการปีนขึ้นมาในรุ่นเฟเธอร์เวทเพราะว่าเจ้าตัวเองมีตัวที่ใหญ่ครับน่าจะเหมาะสมกับรุ่นนี้ ถ้าเกิดว่าขึ้นมาเนี่ยน่าจะกระหน่ำระห่ำแน่นอนครับซึ่งแฟนมวยชาวต่างชาติครับเขาก็อยากมีไอดอลมีฮีโร่ของเขาเหมือนกันครับในการมาจัดการมวยไทยในการต่อสู้กันแต่ละครั้งครับและนี่คือนิโคคาริโลในการเปิดประเด็นขึ้นมาแบบนี้โอ้โหครับชาวต่างชาติน่าจะลือกันไปเลยครับเขาก็คงอาจจะจับคู่ไปแล้วแหละว่าทำไมไม่ให้โอกาสทางด้านนิโคคาริโลในการขึ้นมาชิงตำแหน่งกับทางด้านตะวันฉายครับอย่างไรก็ดีครับถึงว่านะครับมันก็มีข้อแม้ครับสำหรับนิโคคาริโลในการจะปีนขึ้นเวทขึ้นมาครับเพราะว่าเจ้าตัวบอกชัดเจนนะครับในกรณีที่เจ้าตัวจะขยับเวท 100% ขึ้นมาในรุ่นเฟเธอร์เวทนั้นต้องได้ชิงแชมป์กับทางด้านตะวันฉายครับโอ้โหครับแฟนมวยชาวไทยได้ยินจากปากนิโคแบบนี้รู้สึกกันยังไงบ้างครับคิดว่าน่าจะมันระห่ำน่าดูไหมครับถ้าเกิดว่านิโคคาริโลคนนี้ครับขึ้นมาชิงตำแหน่งกับทางด้านตะวันฉายโอ้โหแอดมินไม่อยากจะพูดเลยนะว่ามวยอย่างนิโคเนี่ยเป็นมวยที่ชกสนุกมากซึ่งไม่ว่าจะเป็นแฟนมวยชาวไทยหรือแฟนมวยชาวต่างชาติครับชอบมากๆนะมวยที่มีหัวจิตหัวใจแบบนี้เรียกได้ว่าเป็นรองก็ได้เป็นต่อก็ดีครับสำหรับมวยคนนี้เรื่องหัวใจก็ถือว่าใหญ่กว่าตับอีกคนหนึ่งเลยครับสำหรับนักชกชาวต่างชาติคนนี้เอาละครับก็ถือว่าเป็นการเปิดประเด็นขึ้นมาของนิโคคาริโลครับในการจะขยับเวทขึ้นไปเจอกับทางด้านตะวันฉายครับแล้วพี่ๆแฟนมวยครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับการขยับเวทของนิโคคาริโลลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารดีๆจากต่างประเทศครับแอดมินจะมานำมาแปลแล้วก็มาอ่านแบบดุดันดุดันให้พี่ๆได้ฟังชัดเจนชัดแจ๋วครับวันนี้เวลาหมดเวลาแอดมินขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ